สู้โควิด-19 ดูแลสุขภาพอนามัยป้องกัน 1. หน้ากากอนามัย 2. ล้างมือให้สะอาดด้วยแอลกอฮอล์เพื่อสุขภาพอนามัยสำหรับมือ 3. เว้นระยะห่าง 2 เมตร กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขโทร 1422 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ สวัสดีนะอันยองอาเซโย นะหนีเห่าสลามมาเลกุม นะทักทายแฟนคลับนะที่ เกาหลีใต้นะ <laughs> นะทุกคนแฟนคลับของอาจารย์ทุกคนขอให้คุณมีความสุข นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ในดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเตือนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ ให้คุณระมัดระวังไว้ก่อนในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็คือในวันที่1นะครับ ในวันที่1 2 3 4 พฤษภาคม นะเนื่องด้วยอิทธิพลจาก ดาวพระอาทิตย์ทับดาวมฤตยูเป๊ะพอดีเลยนะ ให้คุณระมัดระวังให้มากเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเลือดตกยางออก นะครับนะมีคนติฉินนินทาว่าร้าย นะระมัดระวังในด้านสุขภาพนะครับบางคนโรคเก่าอาจจะกำเริบ ด้วยเช่นกัน นะคุณอาจจะเจ็บ ตรง หัวแม่มือหัวแม่เท้านะก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับในดวงชะตานะ อาจารย์ก็มีพระคาถา นะครับมาฝากแฟนคลับ นะเพราะฉะนั้นคุณก็จดไปนะพระคาถานี้ก็ครอบจักรวาล สามารถสวดได้ทุกอย่างเลยนะครับ นะโมพุทธายะนะมะพะทาจะปะกสะนะจาริติมะอาอุพุทโธพุทธังนะกันตังอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะอุทานโธนะโมพุทธายะ คุณสวดแบบนี้ทุกๆวัน นะครับจะทำให้ชะตาชีวิตคุณแคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งที่ดีมีโชคลาภเข้ามาด้วย นะครับ ชาวราศีเมษ นะในเดือนนี้เนี่ยคุณจะเป็นบุคคลที่จะทำงานมาก มีความรับผิดชอบสูงนะครับทำงานหนัก นะเพื่อให้มีรายได้เข้ามา สิ่งที่สำคัญเลยนะครับระวัง ศัตรู นะคุณมีศัตรูไหมนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ระมัดระวังไว้ด้วยนะทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับอิทธิพลจากดวงดาวที่จะโยกย้ายราศี นะครับในเดือนนี้นะก็คือดาวพระอังคาร ดาวอังคารนั้นเนี่ยเป็นดาวเจริญภพตนุ นะครับของชาวราศีเมษ นะแล้วก็เป็นดาวเจริญภพมรณะด้วย อังคารตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขเนี่ย นะครับอุดอยู่ราศีมังกร นะนำหน้าอุดนำหน้านะครับหมายถึงเนี่ย ชาวราศีเมษนะครับรวมถึงดวง บ้านดวงเมืองด้วยเนี่ยนะอังคารเป็นอุจจาภิมุขหมายถึงจะทำให้คุณเป็นคนที่มีความคิดอะไรได้ยาวไกล คิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอ นะครับในดวงชะตาอังคารก็มาอยู่ที่นวางดาวศุกร์เป็นเทสตรีแห่งฤกษ์ หมายถึงมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารการเดินทางในด้านต่างๆนะครับการเสี่ยงโชคการพนันถือว่าดีในดวงชะตา ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายในวันที่1พฤษภาคม 2563 นะครับย้ายเวลา 8:03 น.อังคารมาอยู่ในภพราภะหมายถึงตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ นะครับเจ้าชะตาจะพยายามไขว่คว้า เพื่อให้มี สิ่งที่ดีกับชีวิต นะครับซึ่งเป็นโอกาสให้คุณประสบผลความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ นะแล้วคุณก็จะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวข้องกับโชคลาภของเจ้าชะตาส่วนใหญ่นั้นเนี่ย จะมาจากต่างถิ่นต่างแดน นะครับของชาวราศีเมษ นะ ต่อมาดาวพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยจะย้ายในวันที่1ด้วยเช่นกัน พฤษภาคม 63 ย้ายเวลา 21:54 น.นะครับดาวศุกร์เดินมน นะ ดาวเดินมนเนี่ยหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ นะครับช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้าง นะบางทีก็ถอยบ้าง นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในภพศาสตร์ชะนะครับก็เป็นปฐุมเกณฑ์ ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณนะครับศุกร์เป็น3การเงินของเจ้าชะตาจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายภาษีต่างๆของสังคม นะครับส่งผลให้เจ้าชะตามีเสน่ห์หรือเป็นจุดสนใจในหมู่สังคมคนรอบข้าง ในด้านความรักเนี่ยคู่ครองจะทำตัวเปรียบเสมือนเพื่อน กับเจ้าชะตา นะครับคนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์การพบปะ เพื่อนฝูงหรือออกสังคมบ่อย ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่รู้จัก นะครับและมีเสน่ห์ในตัวเองที่ดี ของชาวราศี เมษ นะ ต่อมาคือดาวพระพุธ นะครับดูตามรูปบนหน้าจอเลยนะ ดาวพุธเลข4นะครับดาวพุธเนี้ยในเดือนนี้จะย้าย2ครั้ง นะครับดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชเป็นโจโรแห่งฤกษ์นะหมายถึงคุณจะต้องวางแผนใช้ความคิดให้ดีในการเตรียมการ นะครับย้ายในวันที่5พฤษภาคม 2563นะย้ายเวลา 11:03 น.ดาวพุธก็มาอยู่ในภพการเงิน นะครับ เรื่องเงินเรื่องทอง นะ ศาสตร์ช้ากระดุมพระเนี่ยนะครับเพื่อนใหม่จะชี้ช่องทางในเรื่องการทำมาหากิน นะครับทรัพย์สินเงินทอง เจ้าชะตามักจะมีรายได้จากคนรอบข้าง หรือเพื่อนสังคมช่วยให้การสนับสนุนรายได้ให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดี นะครับ และเจ้าชะตาก็มักมีปัญหาในด้านการเงิน นะครับหรือพอได้เงินมาเนี่ย นะพอคุณได้เงินมาเนี่ยมักจะถูกแบ่งออกไป นะครับจะมีคนคอยขัดขวางและกีดกันผลประโยชน์ด้านรายได้ของเจ้าชะตาอยู่ตลอด นะพอได้เงินมาเสร็จปุ๊บไปแล้ว จ่ายแล้ว นะหักไปแล้วค่าตงหักเรียบร้อยแล้ว หักหัวคิวเรียบร้อยแล้วค่าธรรมเนียมประมาณนี้นะครับแต่ยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมี รายได้เข้ามานะในดวงชะตาของคุณ ดาวต่อมาที่จะส่งผลก็คือดาวพระอาทิตย์ นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายนะในวันที่14พฤษภาคม2563ย้ายเวลา 19:03 น.อาทิตย์เนี่ยปุตตะกดุมพระ นะก็เป็นอุจจาภิมุข บุตรธิดาบริวารมักจะมีความคิดที่ยาวไกล นะครับคิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอ บุตรธิดาจะมีส่วนช่วยในการสร้างฐานะ นะครับทำให้เจ้าชะตามีหลักฐานมีเงินมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น นะครับและเจ้าชะตาก็จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วย ถือว่าดีนะของชาวราศีเมษนะครับ ต่อมาคือดาวพุธดาวพุธก็จะเดินมนนะครับ ดาวเดินมนอย่างที่บอกนะการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ นะครับดาวพุธเดินมนในวันที่25พฤษภาคม2563เวลา 14:53 น.นะจะส่งผลอย่างไรนะครับ ดาวพุธก็มาอยู่ในภพสัจจะตำแหน่งก็เป็นเกษตรและเป็นพินทุบาท นะ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนหรือสังคมที่เจ้าชะตาเกี่ยวพันด้วยนั้น นะเป็นสังคมที่ดี นะครับส่งผลให้คุณมีฐานะ ความเป็นอยู่ที่ดีด้วยเช่นกัน แล้วก็จะมีปัญหาในสังคมด้วยนะครับเพราะอาลีก็มาอยู่ในภพสหัชชะ ในดวงชะตาเนี่ย คุณจะมีปัญหาในสังคม นะครับผู้คนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงเนี่ย นะที่คุณเกี่ยวพันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้คุณระมัดระวังคำพูดคำจาด้วย นะเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผล ในทิศทางที่ไม่ดีบางทีในด้านคำพูดแต่ถ้าคุณแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้แล้ว นะก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับ ในสังคมนะครับทำให้ฐานะชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ ดีขึ้นของชาวราศีเมษนะ ในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ พระจันทร์จะเพ็ญก่อน เพ็ญในวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 เพ็ญเวลา 17:59 น.พระจันทร์เพ็ญอยู่ในภพปัตตานิเพราะฉะนั้นดีในเรื่องความรักคู่ของ หุ้นส่วนต่างๆนะครับในช่วงนี้ถือว่าดีมากของชาวราศีเมษนะ และพระจันทร์จะดับนะครับ พระจันทร์จะดับในเดือนนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2563 ดับเวลาเที่ยงคืน 36 นาที พระจันทร์ดับอยู่ในเรื่องการเงินครับ เพราะฉะนั้นคุณระมัดระวังในเรื่องเงินเงินทองทองให้ดีนะของชาวราศีเมษ นะครับ เลขนำโชคประจำในเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะมีเลข 71 นะครับ แล้วก็ 55 นะของชาวราศีเมษ นะครับ ดวงชะตาในเดือนนี้ในดวงของคุณนะครับให้ระมัดระวังความสูญเสีย นะครับการเดินทางการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเงินนะครับการทองของรักของหายนะ หรือคุณอาจจะลืมนะครับจากการเดินทางเพราะฉะนั้นตรวจสอบทรัพย์สินของคุณให้ดี จะถูกหยิบยืมโดยไม่ได้คืน นะครับก็อย่าให้ใครหยิบยืมนะ คุณมีเกณฑ์ไม่ได้คืนแน่นอน นะหรือคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องไปวิ่งเต้นอะไรบางอย่าง นะครับระมัดระวังการถูกหลอกลวงทำให้เกิดการเสียเงินเสียทองเกิดขึ้น ถ้าเป็นผู้หญิงต้องระมัดระวังให้มาก นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเพราะมันอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นมากกว่า นะทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับของชาวลัคนาราศีเมษนะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวม ในดวงชะตาประจำในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนโชคดีและมีความสุข นะครับนะดูแลตัวเองนะแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับด้วยแอลกอฮอล์ นะสุขภาพอนามัยสำหรับมือนะครับอาจารย์ก็ได้ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้แล้วติดต่อไปได้เลยนะครับของแท้นะมีคุณภาพ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ